สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี ผู้ติดตามคนเก่าและคนใหม่ที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีโอกาสแล้วครับ จะได้หาปลากัดให้ชมครับ มีน้องคนหนึ่ง ได้
บรรยากาศนะครับ
แสดงความคิดเห็นมาครับ ก็เลย
โอ้น้องปลากัด
น้องเขาบอกหมายมาครับ หมายนี้ก็อยู่หลังโลตัส อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับ
อันนี้ได้แล้วนะครับ
ให้ดูหมายครับ มีโอกาสได้มาหาแล้วครับหมายนี้ หมายก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็เดินเลาะๆไป ยังไม่คุ้นหมายครับ ไม่รู้ว่าจะได้ ชมหรือเปล่า จะมีปลากัด สักตัวหรือเปล่านะครับ ก็ เดินเลาะๆและๆครับ เปิดใบไม้ไป ก็ยังไม่มีทีท่าว่า จะเจอวอร์ดแต่อย่างใดนะครับ ก็ชื่นใจขึ้นมาครับ เจอสวิง น่าจะเอามาช้อนปลากัดนั่นแหละครับ ก็เดินมาก็เจอรองเท้าครับ ไม่รู้ของใคร ว่าจะเก็บไปออยไฟอยู่นะครับ ก็หาไปเรื่อยๆนะครับ
เจอแล้วนะครับ
เดินมาสักพักก็
บอดนะครับ ปลาจะอยู่บ่อหรือเปล่า
เจอวอร์ดแดงเข้าให้แล้วครับ หนึ่งวอร์ดก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึง น่าจะได้ลุ้นแล้วครับ ว่าจะได้เห็น ความสวยงามของปลากัดไม้นี้แล้ว สุดท้ายก็พลาดนะครับ บอร์ดนี้ เดินมาสักพักก็เจออีกหนึ่งวอร์ดนะครับวอร์ดแดงเข้ม วอร์ดแดงสักครู่ก็ได้นะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวให้ชมครับให้ชมไม้ซะก่อน สภาพไม้ครับ ก็กว้างอยู่ครับแต่เดินไม่รอบครับ เวลามีน้อยนะครับ ก็เลย หาพอได้ชมปลาเฉยๆนะครับ ได้มา2ตัวครับ สำหรับไม้นี้ อากาศก็ ดูแล้วก็ สวยงามครับไซส์กำลังดี สวยงามใช้ได้ครับ นี่เป็นสภาพไม้ครับ สวยงาม ปลากัดน่าจะเยอะอยู่นะครับ เดินแป๊บเดียวก็ได้มาแล้ว2ตัวนะครับ นี่ครับ2ตัวสวยๆ ก็จะปล่อยคืนที่เดิมครับ สำหรับ ครั้งนี้ รอให้ถึง ฤดูกาลก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาหาใหม่ รอบนี้ก็ปล่อยไว้ที่เดิมครับ มารอบนี้มาเซอร์เวย์ครับ สำรวจ ก็เป็นจริงที่น้องบอกนะครับ มีปลากัด แต่ก็น่าจะเยอะด้วยครับปลากัดไม้นี้ครับ ปลาก็สวยงามใช้ได้นะครับ สภาพไม้โดยรวมครับ นี่เป็นทางเข้าไม้ครับ ถนนหมายเลข 212 อำเภอนิคมคำสร้อยครับ ตรงข้ามโลตัสตรงสะพานนะครับ ตรงหลังโลตัสครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะไปหมายไหน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ